สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะ มื้อนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงแล้วล่ะค่ะ ก็มื้อนี้ก็เป็นมื้อมาหว่านข้าวนาของตายายค่ะ ของลุงของป้าของน้าค่ะ มื้อนี้สาวอังคารก็เลยได้มีโอกาสมาเบิ่งปลาขี้คาดค่ะ ค่ะ ก็มาเบิ่งนำกันเนาะว่าปลาขี้คาดเป็นจั่งใดค่ะ ไปค่ะ ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า โอ้ย ทิดเพิ่นได้เต่าจ้า เต่า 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 โอ้ย เต่ามาปล่อยค่ะ เอาเต่ามา ได้เต่าค่ะ โอ้ย โดนรถพัดกระดองแตกเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ โอ้ จั่งใดเนาะ จั่งเอาไปปล่อยค่ะ กำลังขาดเอา ปั้นน้ำอยู่ค่ะ ปั้นน้ำปั้นหญ้าค่ะ ว่าหญ้าหลายเนาะค่ะ ก็เลยต้องปั้นก่อนค่ะ ปั้นหลายๆ รอบก่อน จะตีหญ้าก่อนค่ะ ก่อนจะได้หว่านข้าวค่ะ ท่านเห็นบ่ทางหน้านั่น ท่านเห็นบ่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปลาจ้ะปลา โอ้ย สาวอังคารอยากลงไปเด้เนาะ อังคารบ่ได้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยน ปลาหยัง โอ้ย สองคนนี่มันหยังเนาะ <laughs>
ปลาหยังแมว
ปลาโลด ตัวใหญ่อยู่ดิล่ะ แมวไปเอาหยัง กะปูบ่หรือแมงดา สวยซุ้มกัน
เอาไม่ก่อนเด้อ ค่ะ โดนพุ่งจ้องเลย
เวลากินข้าวเที่ยงค่ะ เลี้ยงน้องกันด้วยจ้า
คุณจักว่าใส่ถั่ว คุณจักว่าใส่ถั่ว
สวยค่ะ กินข้าวสวยแล้ว กินข้าวสวย น้องกันด้วยจ้า
เนี่ย